จ๊ะเอ๋
สวัสดีแทบแคททุกคน
โอ้ยห้องสวยมากเลย
ใช่ วันนี้เราได้ห้องพักที่แบบทำเลดีมาก
อยู่ริมน้ำ
อยู่ติดกับริมน้ำเลยอยู่ติดริมน้ำมากๆ สมใจมากๆเลย
นี่ชื่อธนพัฒน์บ้านดิน
โอ้ย พี่ ที่นอน
ไม่
ดูดวิญญาณ
นิ่มมากเลยอ่ะ
โอ้โห ทุกคนที่นอนโคตรดีวันนี้ต้องนอนหลับสบายปุ๋ยแน่นอน
นี่เราก็ได้นอนดูเรือเลย
เออดูดิ
นอนดูเรือเลย
เหมาะกับการถ่ายรูปด้วยนะ ห้องพักที่นี่ทำดีมากอ่ะ
เรามาตั้งแต่สมัยยังเป็นบ้านดินห้องพัดลมอยู่เลย
ใช่ แล้วก็ มามีลานกางเต็นท์
ตอนนี้เขาทำเป็นแบบว่า
แต่นี้เขาเอาเต็นท์ออกมาแล้ว
เก๋งจีนหมดเลย
ใช่แล้วตรงข้ามเราก็ดูสวยด้วยเนาะสมัยก่อนมันไม่ได้มีแบบนี้นะ
ใช่ ใช่สมัยก่อน <laughs> ลานกลางเต็นท์อยู่ตรงนู้นเขา น่าจะเก็บไปแล้ว แล้วนั้นสะพานของภูน้ำรักไทยอยู่ฝั่งโน้น แล้วก็ชาสารักไทยรีวายรักไทยอยู่ข้างบน สวยมากๆฝั่งโน้นก็เป็นร้านหมูกระทะ
เหงาเนี่ยเหงาจริง
อันนั้นเขาเรียกว่าริมเขื่อนครับริมเขื่อน ข้างบนก็เป็นจุดกลางเต็นท์ครับ
ยังมีการกางเต็นท์
น่าจะมีอยู่ ข้างบนน่ะแต่เขา ไม่มีคนมากางช่วงนี้หน้าฝน แต่ที่สวยน่ะชาสากับรีวายรักไทยอ่ะสวยมาก
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยดีกว่าทุกคน
อันนี้ที่ติด top five ก็ต้องเป็นรีวายรักไทย พวกอะไรนะขาหมูมันโถ
ขาหมีมันถา
เห็ดอะไรนะ
เห็ด
ผัดน้ำมันหอยเหรอ
เห็ดหอมผัดน้ำมันหอย อร่อย
แล้วก็ล่องเรือจิบไวน์เอ้ยจิบชาพูดผิด <laughs> จิบไวน์ซะงั้น
เออ ไปดีกว่าเราอ่ะ
นี่ อันนี้
อย่าลืมตามมาพักนะ
ช่วงหน้าโลตอนนี้ก็ห้องละ1,000ครับแต่ช่วงหน้าไฮนี่ 2,000 ครับ ครั้งที่แล้วเรามาตอนต้นปียังหนาวอยู่ 2,000 บาท ครั้งนี้เรามาหน้าฝนครับ1,000 เดียว
แล้วได้ห้องดีด้วยนะ
ตอนนี้เขาสร้างเป็นแบบว่าจีนๆขึ้นเยอะมาก เป็นเก๋งจีนเยอะมาก แล้วดูนี่หน้าฝนจะได้แบบว่า บรรยากาศทะเลหมอก มีหมอกตอนฝนตกหลังฝนตก
หอมจัง รับโอโซนครับ
เราต้องรีบถ่ายก่อนเดี๋ยวฟ้ามืดจะไม่เห็นอะไรเห็นแต่ไฟครับ ดูบนยอดภูเขาเนี่ย นี่เป็นหมอกครับ นี่เป็นหมอก สวยงามมาก
เขาไม่ได้ให้กุญแจเรานะ
นี่ ชาสาครับชาสา สมัยนี้มีเกือบ30-40มีทุก รีสอร์ทเลย
มีกี่ลำนับสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ยตรงนี้ก็6 7ตรงนี้ก็7ลำละโอ้โห7เยอะอะ
ตรงฝั่งนู้นครับคูน้ำ
ประมาณ 20-30 ลำ
signature ของเขาก็เป็นสะพานนะครับนี่ เราสามารถเดินเข้าไปถ่ายรูปเล่นได้เขาอนุญาตครับ อย่าลืมตามจ๊ะเอ๋กับเฮียหมีมานะครับ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วนะ บ๊ายบาย